เมื่อชั่วโมงที่แล้วครูทบทวนเรื่องของ อะไรลูก
อักษร
อักษรใช่ไหมสูงกลางต่ำแล้วก็เรื่องของมาตราตัวสะกดถูกต้องไหมคะเมื่อวานนี้20 บาทอย่าลืมทวงตังครูนะของใครคะ มารับรางวัลก่อนอันดับแรกนะ บอกแล้วว่าให้ก็คือให้ เร็ว ครับ เมื่อวานนะคะเรื่องของมาตราตัวสะกดทบทวนมีทั้งหมดกี่แม่นะคะ9แม่นะคะไล่มาเลยนะคะแม่กอกาใช่ไหม แม่กอกาไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไป มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวมีกลม กงเกยและเกิลเป็นกี่แม่ละ5
กัน
ห้า
นะคะต่อไปมาตราตัวสะกดที่มีอะไร ตัวสะกดหลายตัวนะคะเช่นกล นะแม่กลแม่กกแม่กบและแม่กดนะคะจะมีหลายตัวอ่ะทีนี้เรามาดูโยงมาสู่เรื่องของคำเป็นคำตายนะคะเขาบอกว่าการที่เราจะดูเนี่ยว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายเนี่ยหลักในการจำง่ายๆนะคะครูสรุปมาให้แล้วนะคะว่าถ้าเป็นแม่กอกา แม่กอกาแสดงว่ามีตัวสะกดไหมคะ แม่กอกาจะไม่มีตัวสะกดถูกต้องไหมคะอ่ะแม่กอกาถ้าประสมด้วยสระเสียง ยาวจะเป็นคำ เป็นครูเน้นไว้ให้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเสียงยาวจะเป็นคำเป็นนะคะทีนี้เรามาดูคำว่าสระเสียงยาวสระในภาษาไทยมีทั้งเสียงสั้นและเสียงอะไรคะยาวนะมี21รูป32เสียงนะคะทีนี้ลูกดูค่ะอะคู่กับอะไร มีสระอะคู่กับสระอะไรคะ ที่เราท่องอะอาอีอีอืออืออูอูใช่ไหม นะคะอะสระอะสระอาอะสระอีสระ อีอะครูถามว่าอันไหนสั้นอันไหนยาว อะกับอาอันไหนสั้น
อะ
อะ
อะเสียงอะไรคะ
สั้น
สั้นอาเสียงอะไร
ยาว
ยาวนะอีเสียงอะไร
สั้น
สั้น
อีเสียงสั้นอีเสียง
ยาว
ยาว ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ดูรู้จักแล้วว่าอันไหนเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะคะทีนี้เรามาดูครูกำหนดให้คำว่าอะไรคะ ปู
ปู
มีกี่พยางค์
สองพยางค์
2 พยางค์ปู
สอง
เป็นคำอะไร
เป็น
เป็นคำเป็นเพราะว่ามันผสมด้วยสระอะไรคะ
อ
สระอูเสียงเป็นยังไงลูก
ู
ยาว
ยาว
ยาว ง่ายไหม
ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่ายหรอว่าง่ายนะอ่านาเป็นคำอะไร เป็นเพราะสระอามันเสียงอะไรคะ
ยาว
ยาว
ยาวใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ลองยกตัวอย่างนะลองยกตัวอย่างนะคะอ่ะที่อยู่รอบๆตัวเรา อยู่รอบๆตัวเราลองดูซิอันไหนที่เป็นคำเป็นมีอีกบ้าง อันไหนบ้าง อันนี้อะไร
รถไฟ
หลอดไฟไฟฟ้าใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นคำว่า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟกับฟ้าเป็นคำเป็นหรือคำตาย
คำเป็น
ตาย เป็น
เป็นคำเป็นไฟสระไอ ใช่ไหมคะฟ้าสระ
อา
อานะฟ้าสระอาเสียงเป็นยังไงลูก
ยาว
ยาวแต่ทีนี้ลองเก็บคำว่าไฟไว้ก่อนเอ๊ะตกลงไฟมีคู่ไหม
ไม่
อาอีอีอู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 มีอะไรมาคู่กับสระไอไหม
ไม่มี
สระไอไม่มีคู่ตัวที่ไม่มีคู่คือสระอะไรคะ
ไอ
อัม
ไอ
ไอ ไอและสระ
อี
เอา เราลองมาดูกันสิว่าอัมไอไอเอาเนี่ยถ้าผสมด้วยสระสี่ตัวนี้มันจะเป็นคำเป็นหรือคำตายเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วเราว่าถ้าเป็นสระเสียงยาวมันจะเป็นคำเป็นอ้าวแล้วถ้าเป็นอัมไอไอเอาล่ะ นะคะอัมไอไอเอามันจะเป็นคำเป็นหรือคำตายทีนี้นักเรียนลองดูลูกอัม อัมอัมนะครูขออนุญาตเปิดแมสนะคะอัม เสียงท้ายเป็นพยัญชนะตัวอะไร อัม
มอม้า
มอม้าถูกต้อง ใช่ป่ะสระอัมเสียงท้ายคืออะไร
มอม้า
เสียงท้ายมันคือ มอม้า ถูกต้องไหมอ่ะต่อไปลองพูดคำว่าไอ
ไอ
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 เสียงท้ายเป็นตัวอะไร
ออ่าง
ไอไอไอ ไอตัวอะไรคะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์ถูกต้องมันอ่านออกเสียงเหมือนอะไรคะไอแบบนี้ใช่ไหมอ่านเหมือนกันแสดงว่าสระ ไอเนี่ยสองตัวเนี่ย นะคะ อัมเสียงท้ายเป็นมอม้านะไอกับไอเสียงท้ายเป็นตัวอะไรคะ เสียงท้ายเป็นตัวอะไรคะ
ยอยักษ์
เป็นตัว
ยอยักษ์
ยอ ยักษ์ถูกต้องไหมต่อไปค่ะสระเอาเอาลองพูดคำว่าเอาสิ เอาเสียงท้ายเป็นตัวอะไร
วอแหวน
วอแหวนถูกต้องนะคะ เสียงท้ายเป็นตัววอแหวน เป็นตัววอแหวนทีนี้เรามาดูซิว่านะอันนี้เว้นไว้ก่อนนะ ว่าอัมไอไอเอานะคะเมื่อสระผสมด้วยสระสี่ตัวนี้ นะ มันจะเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะคะแล้วมันจะกำหนดให้เป็นคำเป็นหรือคำตายเดี๋ยวเราค่อยไปดูในกฎเกณฑ์ข้อที่
ยาว สอง
2นะคะอันนี้เอากฎเกณฑ์ข้อแรกก่อนนะคะข้อแรกคือสรุปแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงยาวจะเป็นคำอะไรคะ
เป็น
คำเป็นอ่ะทีนี้มาดูนะข้อต่อไปค่ะยังอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรอยู่
กอกา
แม่กอกานะคะถ้าผสมด้วยสระเสียง
เป็น
สั้นจะเป็นคำ
ตาย
ตายนะคะครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าเกาะทะลุคำว่าเกาะสระอสระอสระอเสียงสั้นสระอเสียงยาวแสดงว่าเกาะเป็นคำตายเพราะมันผสมด้วยสระอะไร
อ้อ
สระอเป็นเสียงสั้นเข้าใจยังต่อไปคำว่าทะสระอะเสียง
สั้น สั้น
สั้นมันจึงเป็นคำตายนะคะต่อไปคำว่าลุลุเป็นคำตายเพราะสระอุเสียงอะไร
สั้น
จบไหม
ไม่จบครับ
ไม่จบเหรออ่ะให้จำง่ายๆว่าถ้าเป็นกอกาหายใจสั้นๆตายใช่ไหมแต่ถ้าหายใจยาวๆไม่ตายก็คือเป็นโอเคไหมคะสั้นกับยาวเนาะ